ไม่ว่าจะแบบเป็นคอลเลกชันไหนก็ตามก็พร้อมที่จะมาแบบร่วมแสดงความยินดีกับพี่เขา
อ่าจริงๆเราชอบคอลเลกชันไหนหรือว่าชอบสไตล์ยังไงกับ
จริงๆเราชอบทุกคอลเลกชันนะคะ แต่ว่าคือในแต่ในแต่ละคอลเลกชันมันก็จะมีแบบ feel ตามสไตล์มุกเหมือนกัน ที่จะแบบแอบเปรี้ยวอ่ะอาจจะเป็น feel ประมาณนี้แอบมีลูกไม้มีความเซ็กซี่เบาๆก็
อ่า อ่า
แล้วแต่คนชอบว่าชอบแนวประมาณไหน เพราะว่าในแบรนด์ก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
อืมอย่างเวลาจะเลือกมา match กับเรามันจะต้องเอาอะไรเป็นหลัก
อ่าเป็นคนที่ชอบใส่แบบ พอดีตัว
อ่าอ่า
ด้วยความที่เราเป็นเป็นคนตัวเล็ก เราก็เลยเป็นคนที่ชอบใส่อะไรที่เข้ากับสรีระตัวเองมากๆค่ะ แค่นั้น
อืมอย่างวันนี้มาดูติดขอบรันเวย์อย่างนี้เราจะมี ซี เอฟ ไหมหรือว่ายังไง
มีแน่นอน <chuckles> มีแน่นอนเพราะว่า
เล็งไว้แล้ว
เออ
เล็งๆไว้แล้วเพราะว่าคอลเลกชันนี้มีอะไรแบบเท่ๆแอบเปรี้ยวเยอะอยู่เหมือนกัน
อ่าเพราะอย่างชุดวันนี้ก็คือแบบโอ้โห
โอ้โห
ใช้คำว่าโอ้โหได้เลยอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหเลยเหรอ
เป็นยังไงบ้างกับชุดนี้มันแบบ
ก็หนูว่ามันก็เป็นสไตล์หนูดีค่ะ
เดี๋ยวจริงๆเราเป็นคนแบบ
เออเหมือน เหมือนช่วงนี้เราแบบเซกซีขึ้นไหม?
อืมน่าน่าจะโตขึ้นแล้วก็อาจจะอาจจะได้เห็นมากขึ้นเมื่อก่อนตอนนี้อาจจะไม่ค่อยถ่ายรูปเฉยๆ
อ่าอ่าอ่าเออถ้าถามเรื่องความเซ็กซี่เราให้ตัวเองเท่าไหร่อย่างชุดวันเนี้ย
ใช่ อ๋อ ห้า
เขาเอาแล้วอีกห้ามันหายไปไหนลูก
ห้าเต็มเท่าไหร่จ๊ะ
เขินไม่รู้เหมือนกันให้ให้คนอื่นเป็นคนให้แล้วกัน
อ่าแต่หลายคนถามว่าเออถ้าเราเซ็กซี่ทุกคนก็รู้สึกว่าเออมี
เออ
sex appeal ตรงนี้เรารู้สึกยังไง
ก็มี sex appeal รู้สึกยังไงก็ ถ้าถ้าถ้าคนดูแล้วชื่นชอบรู้สึกว่าสวยเราเราโอเคอยู่แล้วค่ะ
อืมอ่ะให้อวยพรคอลเลคชันนี้หน่อยกับพี่เจ้าของแบรนด์รอบสิบปี
ค่ะก็ ครบรอบสิบปี
ใช่ใช่
ครบรอบสิบปีครบรอบสิบปี Silhouette นะคะมุกก็ขอให้ Silhouette เป็นที่รักของแฟนๆทุกคนแล้วก็มียอดขายเฮงๆรวยๆตลอดไป
อ่าพี่ถามเลยนะสัญญาจ้ะ
เหมือนพี่แบบเร่งเลย
เข้าเรื่องเลยรอ
รอรอเลย
อากาศมันร้อนเดี๋ยวมันแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวแดดแสงหมด
อ๋ออากาศร้อนขึ้นเลย
อ่า
ร้อนเกิน
ค่ะตอนนี้ตอนนี้สัญญากับทางช่องเจ็ดก็ก็หมดที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้คือหมดความเข้ม
อ่าหมดหมดก่อนเข้มค่ะ
อ่าอันนี้
ของเข้มเหลือประมาณเท่าไหร่มุกไม่แน่ใจ
แต่ของเราหมดตั้งแต่สิงหาพันหรือว่ากลางปี
ของมุกหมดมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างมันมันอยู่ในช่วงที่พอหมดแล้วมันไม่ต่อหรือว่ายังไง
เอ่อจริงๆอาจจะด้วยด้วยอายุด้วยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มัน แบบหลากหลายมากขึ้นก็เลยแบบตัดสินใจที่ที่จะไม่ต่อ
ตัดสินใจยากไหมครับกว่าแบบ
จริง
ยากยากค่ะเพราะว่าจริงๆมุกก็อยู่กับช่องเจ็ดมานานมากๆมุกก็รักช่องเจ็ดมากๆการที่เราแบบออกจากบ้านที่เราอยู่มานานมากๆเราก็รู้สึกแล้วเราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันแต่ว่า
ๆอืมอืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นแค่รู้สึกว่าอามันก็ต้องลองอะไรใหม่ๆโตขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ลองดู
อืม อย่างเรื่องการลองใหม่ๆของมุกมุกคิดว่ามุกอยากทำอะไร
จริงๆก็อยากลองหลายอย่างนะคะในใน เวย์ เบื้องหลังก็อยากลองทำแล้วก็อาจจะมีเป็นผลงานอื่นๆใหม่ๆด้วยค่ะ
อืม
อย่างอย่าง
ใช่
อย่าง
ตอนที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีวงวงหรือใจหายอะไรอย่างงี้ไหมที่แบบก้าวออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็มี คือทุก ๆ การเริ่มต้นใหม่
เออ
มุกว่าทุกคนก็ต้อง ต้องมีบ้างนิด ๆ หน่อย ๆ แหละแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเรา
ครับ
เราก็เต็มที่ค่ะหมายถึงว่าเราก็อยากลองในสิ่งที่เราอยากลองจริง
อืม
ๆ
อันอันนี้คือเราจะเรียกว่าเป็นนักแสดงอิสระได้เต็ม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นนักแสดง
มองมองตลาดการเป็นนักแสดงอิสระยังไงบ้างนะวันนี้
ก็ ก็น่ากลัวนะคะ
<laughs> ได้คุยไงลูก
ก็ ก็น่ากลัวยังไง ก็ คือ ก็ตามสถานการณ์ทั่วไปทุก ๆ คนก็น่า น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ว่าเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เต็มที่ค่ะ ไม่ ไม่ได้เอาอะไรมากดดันตัวเอง เพราะว่าเราก็พยายามทำอะไรอื่น ๆ อีกหลายอย่างควบคู่กันไป
อืมแต่
เรียกว่าตอนนี้เนื้อหอมไหมคะพอเราเป็นนักแสดงอิสระ
แต่ เพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าหมดสัญญากลางปีที่ผ่านมาเขามีการจองมุกดาแล้ว
ใครคะ
พี่พูดได้ใช่ไหม
เอ๊ย ไม่ เหลือใจเย็น ๆ นะคะคุณพี่
อ่ะ เป็นไงบ้างเนื้อหอมไหมกับการที่แบบว่าคนแบบต่อคิวจองเรา
มัน เออ มันก็ไม่ถึงกับเนื้อหอมขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าถ้าแบบมีโอกาสดี ๆ จากผู้ใหญ่ มีใครก็ตามที่ เออ เห็น เห็นว่าแบบ เออ เราอยากได้เราไปร่วมผลงานด้วย เล่นด้วย ก็เราก็โอเค
อืมเพราะว่าการจองครั้งนี้เขาเขาเรียกว่าจองเป็นแพ็กเกจ
เดี๋ยวนะคะ ใจเย็น
การจองหลังหมดสัญญาจองเป็นแพ็กเกจ
ๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เขา
เรามาแพ็กเกจเลยเหรอ
อ่ะไม่งั้นพี่สมมติเลยเขาบอกว่าจองเราด้วยแล้วจองเข้มด้วย
เข้มด้วย
อุ๊ย ตายแล้ว พี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
อ่ะคิดว่าพี่พูดเองลูกป่ะเออรู้สึกไงกับ
อุ๊ย
รู้สึกว่าเขามั่นใจในตัว มั่นใจและให้โอกาสเราเขาอยากให้เข้มกับมุกดา
คือมุกกับเข้มก็โตมาด้วยกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่า เอ่อ ในอนาคตเราจะมีผลงานร่วมกัน หรือว่าไม่มี ทุก ๆ คนผู้ใหญ่อะไรก็ตามที่ให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้ความเอ็นดูเราทั้ง สอง คน เรา เราก็ดีใจค่ะ ถ้าแบบอยากให้เรากลับมาคู่กัน หรือได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
มีคนมาจีบเยอะไหม
ก็ จีบเยอะไหม ก็ ก็ ก็จีบในด้านไหนคะ
จีบได้ได้ไปร่วมงานด้วย
อ๋อร่วมงาน ก็ ก็ ก็เรื่อย ๆ ค่ะ
แม่เราว่ายังไงบ้างแม่หนิง
แม่ แม่ แม่ก็ให้ คือแม่ให้คำปรึกษาทุกอย่างอยู่แล้วค่ะตลอด ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือว่าชีวิตปกติ คือเวลามีอะไรเราแม่ก็จะสอนตลอด
เออ เออแม่ไปด้วยไหม
ฮะ เดี๋ยวนะ
เลิกเลิกลากอ่ะ
เออเออ
เลิ่กลั่ก <chuckles>
เออเป็นไงบ้างถ้าถ้าจะต้องร่วมงานที่ที่ไม่ใช่ช่องเจ็ดกับเข้มเรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะ ถ้า ถ้าได้วันหนึ่งได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับต่างที่ เราก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสถานที่ใหม่ที่เราก็ต้องปรับตัว เราต้องใช้เวลากับการทำงานกับที่ใหม่ ๆ ด้วย ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ก็น่าจะมีตื่นเต้นบ้าง
อืม
ปรับตัวบ้าง
อืมขั้นตอนการพูดคุยเป็นยังไงคะลูก
ฮะ <chuckles> เดี๋ยวนะคะ หนู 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 หนูก็ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ขั้นตอนการรู้
อ่า
ก็เราก็ อ่า เราก็เป็นอิสระแล้ว ถ้ามีโอกาสจากทางอื่น ๆ มา เราก็ มีโอกาสได้เห็นเราในที่อื่น ๆ และได้เล่นที่อื่น
อ่ะไม่งั้นสมมติ
อันนี้เราจะได้แบบเปิด Official แบบเมื่อไหร่แบบว่าจะไปร่วมงานกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออในปีหน้าจะได้เห็นเมื่อไหร่
ก็ไม่น่า น่าจะ ปลายปีนี้หรือต้นปีประมาณนั้นค่ะ
อู้ เดี๋ยวนั้นแล้วนะปลายปีลูก เราอยากเล่นอะไรเพราะว่าเราก็เห็นมุกดาแสดงมาหลายบทบาทซึ่งท้าทายหมดเลย
อยากเล่นอะไรเหรอคะ จริง ๆ แค่อยากเล่นอะไรที่มันมีความ deep แล้วก็ลึกขึ้นในเรื่องของอารมณ์มากกว่า จริง ๆ เป็นบทแบบไหนได้หมดเลย แค่ แค่อยากให้มันแบบมีความลึกของตัวละคร ให้เราแบบได้โตกับตัวละครไป
เราดีใจไหมเขาดีใจไหมเขาก็ยังตามเชียร์เข้มมุกดาตลอดเวลาว่าอยากให้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในวันที่โตขึ้นด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจ ดีใจค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกโตมาด้วยกัน คือแบบเราก็อยากจะให้เราอยู่กันด้วยกันไปเรื่อย ๆ อยู่แล้ว ถ้าแบบ ถ้าวันหนึ่งเราจะโตกันต่อไปอีก มีคนให้คนรัก
อ่า
คนเอ็นดูต่อไปอีก เราก็ดีใจ
ก็คือโตมาด้วยกันไปด้วยกันหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ขนาดนั้น เรา เราก็แยกกันได้ เพราะทุกวันนี้เราก็แบบมีอะไรอย่างอื่นที่เราแบบ ถึงเราจะไม่ได้ทำร่วมกัน แต่เราก็มีการแบบพูดคุยกันปรึกษากันเสมอค่ะ
อ่า นอกจากละครมันจะมีอย่างอื่นไหมในวงการบันเทิงที่มุกอยากทำ
อ่า
เดี๋ยวมีซีซีซีรีส์ยูริอ่ะ
ในวงการบันเทิง อา ซีรีส์ยูริก็เป็นเป็นอีก
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่ ที่อยากทำค่ะ เพราะว่าก็ ก็ลอง ลอง ลองดู ลองทำ Pilot ออกมาก่อนหน้านี้ที่
อ่าอ่า
ที่ปล่อยไปเป็นแบบ เป็นชิมลางให้เห็น Mood and Tone ว่าแบบจะฟีลประมาณไหน ถ้าแบบเราทำ
อืมพอมันได้ทำแล้วมันท้าทายกับสิ่งที่เราเป็นนักแสดงมายังไงบ้าง
เออ คนละแบบค่ะ ท้าทายคนละแบบ แต่เหนื่อยคนละแบบด้วย รู้สึกว่าตรงนี้มันแบบเบื้องหลังมันยากกว่าเยอะเลยอะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามความยากของเล่นยูริมันคือ
คือสำ อ่า สำ สำหรับหนูอะ หนูทำ ตัว ตัว ตัวที่หนูทำออกมาอะค่ะ หนูยัง หนูอาจจะไม่ใช่คนที่เล่นเป็น Main character จริง
อืมอืมอืม
ๆ อันนี้ทำมาแค่แบบเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีดีกว่า
อืมแสดงว่ามันยากกว่าการเล่นละครที่เราเคย
อ่า อืม ย ยากใน เวย์ การทำงานเบื้องหลัง ไม่ไม่
อ๋อ
ไม่ ไม่ใช่การเล่นด้วยกัน
อืมสุดท้ายเราจะฝากไหมว่าเราเป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วฝาก
อิสระแล้ว
ขายงาน ฝากงานฝากร้าน
ค่ะ ก็ยังไง โอ๊ย
ผู้จัดติดต่อได้ไงคะ
ค่ะ ตอนนี้มุกก็เป็นอิสระแล้วนะคะ ยังไงฝากผู้จัดทุกคน
เออ
ไม่ว่าใครก็ตามก็
ก็คือร่วมงานได้หมด
ร่วมงานได้หมดค่ะ ก็ติดต่อมาได้ค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งนะคะ
insert insert นิดนึง
อ่ะพี่เอาฝั่งนั้นก่อนไหม
อามุกข้างพี่ลูกหนึ่งสองโอ้โหสวยมากมีถอยดูจากมุมด้วย
เออ ชุดเหมาะกับข่าวเลยเปิดตัวเปิดใจมา
เออ
เออ
น่ากลัวมาก
เปิดตัวเปิดใจว่ะ
อืมเออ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 แป๊บนึงนะ
ฉ่ำมาก
หมายถึงอากาศ
ชุดชุดส่งคนคนส่งชุด
พี่มุกดา มุกดาค่ะมุกดาค่ะกล้องนี้นะคะแนวนอนหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
แล้วถ้าออนใส่ชุดนี้
มุกดาชุดแบบนี้ในตู้มีเยอะไหม
จอยจอยถ่ายแบบ
เยอะอยู่ค่ะ
แบบ
มีโฟกราว
แทบจะไม่ค่อยเห็นเลยเนอะ
มีโฟกาวโอ้โห
ถ้าโฟกราวก็จะอร่อยเลย
เพื่อ
เธอมันจึ้งใจมากแม่
มุกจ๋า ลูก
ถ้าโปรโมทก็จะ
ไม่ดี
เอาโฟกราว
เอามุกกล้องนี้นะคะมุกมุกกล้องนี้นะ
สวย
โอเคค่ะ
ตอนรู้สึก
เออ อ่ะเดี๋ยวมองเดี๋ยวมองกลางแป๊บนึงอ่ะ
เครื่องร้อนแป๊บหนึ่งนะเธอขอให้เครื่องแบบนี้ก่อนอ่า
ขอแน่นอนหนึ่ง
อ่ามุกดา อ่ะเดี๋ยวมองกลางนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาริมนี้นะ
อ่ามุกดากล้อง เลย สวยมาก เฮ้ยโทษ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  หลุดแล้ว
มุกดา
มุกดา
จ๋า
อย่างนี้มาราย
อ่ะยิ้มหน่อยจ้ะยังจ้ะ
อย่างนี้มารายการเวิร์คพอยต์ได้ไหม
เดี๋ยวเอาตรงกลาง อ่ะมุกดาจ๋า
ได้แล้วว่าพอย
ดาจ๋า
หยิบเลย
เอาไหมอ่ะ
โอเคจ้ะ
ว่า
ได้นะ
พี่ออฟถอยหลังนิดนึง
มันจะเป็นเข้มไง
ไม่ต้อง
โอ้ย
อืม
เค็มก็เค็ม
เอากล้องแผ่นทองหน่อยลูกกล้องแผ่นทองหน่อยหนึ่งสองสาม
ไปเล่นละครพื้นบ้านป่ะไป ไปอยู่กับน้าผีป่ะ
หนึ่งสองสาม
ละครพื้นบ้านนู่นน่ะ
เลิศโอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะกล้องชานีต่อค่ะหนึ่ง
กล้องนี้
เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไมไปไหนอ่ะ
ต่อกล้องนี้นะคะพี่มุกดา
มาอย่างเงี้ย โอ
โอ้เค
ย
อ่ะมุกดากล้องกลางจ้า
มันก็หลงผงเลย
มีใครมาเร็วๆรีบ
อ่ะขอขอขยับ
ใช้คำว่ากระหลงพงด้วยนะ
ได้งานต่อแล้ว
ได้ยังได้ยัง
สวัสดีครับ
ต่อไปใคร
โอเคไหม
อยาก
ก็ได้เลยโอเคเลิศ
จบเหรอ ขอมุกเดียวหน่อยจบเหรอตรงไหนดี
เออทำจบ
ตรงนี้หน่อย
เฮ้ยข้างบนเลยเหรอ
เพราะว่า